ครับ สวัสดีครับ เละเทะครับ ถนนหนทางฟ้าฝนถล่มมา หลังจากเมื่อวานทำทางทำถนนไว้ว่าจะได้วิ่งเนาะไม่ได้วิ่งครับ ฝนฟ้ากระหน่ำทั้งวันทั้งคืน เละเทะหมดครับ หน้างานเอ็นบ่อดิน ที่บ่อดินเนาะ ก็น้ำห้วยก็ได้ขึ้นมาเยอะแล้วครับเนี่ยฝนตกหนักเนาะ ฝนได้กระหน่ำลงมาทั้งวันทั้งคืน น้ำห้วยก็เริ่มมีขึ้นมาแล้ว เรื่องปัญหาการ ตัดไม้ยูคาเขานั่นก็เคลียร์จบแล้วครับ สรุปเราก็ต้องจ่ายเงินให้เขาไป เจ็ดพัน แต่ไม่รู้ว่าทำไม ทำไมถึง มันก็ต้อง มีหลักโฉนดใช่ไหม ที่เป็นคูห้วยเนี่ย มันต้องมีหลักโฉนด ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าหลักโฉนดมันอยู่ในจุดไหนมันจะมันอยู่ในคันคูได้ไงใช่ไหม ที่เป็นปัญหาแต่ว่าเถ้าแก่เขาก็ ไม่อยากให้มีปัญหาเนาะเขาก็เคลียร์ไป ก็ผลสรุปก็จบ จบเคลียร์ตัง ก็ นู่นแหละครับอีก สามสี่ วันถึงจะได้วิ่งงานเนาะเพราะว่า เขาจะมีงานจัดจัดงาน จัดงานเลี้ยงฉลองเขาวันที่ ยี่สิบสี่เนาะจะได้หยุดหลายวันอยู่ ตอนแรกผมว่าวันที่สิบแปดไม่ใช่ครับวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มิถุนายนจะมีหมอรำมีมวย มีภาพยนตร์ดูฟรีครับชมฟรี สำหรับเจ้าภาพ ใจดี นี่ก็ดูหน้างานครับ ผมมาดูหน้างานเอ้ยหน้างานมา มาดูบ่อดิน โอ้โหน้ำ น้ำท่วมคันคูหมดแล้วจะเป็นรูปร่างบ่อ ออกมาลักษณะไหนอีกเนาะเนี่ยทีเนี้ย ก็ อีก สามสี่ วันนั่นแหละครับ ถึงจะได้วิ่งงานต่อเนาะสำหรับงาน ตีราคาไว้ สามพัน สี่พัน เที่ยว ถ้าบ่อดินในจุดนี้หมดก็ จะมีบ่อดินใหม่อีกครับ เขาจะมีมาเขามาติดต่อไว้ละให้ขุดบ่อให้เขาให้ลึก ทั้งลึกทั้งใหญ่อีกสองบ่อเนาะ แต่ว่าบ่อดินในจุดนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ครึ่งเลย ยังเหลือเยอะครับบ่อดินเนี้ยลูกเนี้ย ก็ฟ้าฝนก็กระหน่ำลงมาเมื่อคืน ทั้งคืนทั้งวันเมื่อวาน นึกว่าจะไม่มีฟ้ามีฝนเนาะ ก็มันกระหน่ำลงมาอย่างหนักทั้งวันทั้งคืน ก็ให้น้ำได้ขึ้นมาอย่างเยอะเลยครับที่บ่อลูกนี้ ก็ผมคิดว่าน่า น่าจะได้สูบออกอยู่ เพราะว่าไม่งั้นมันจะดินมันจะอมน้ำเกินไปแล้วจะเละ ดินมันจะเป็นดินโคลนไปเลย มันต้องสูบน้ำออก เผื่อว่าบีบน้ำ แต่ว่าเถ้าแก่รถดัมแมคโครเขาจะความคิดเขาจะเหมือนผมไหม เพราะว่าในจุดนั้นก็สามารถสูบใส่นาข้าวเขาได้เนาะ ข้าวเขาเกิดสูงละ ตรงตูดแมคโครในจุดนั้นเนาะ สามารถเจาะลงไปแล้วก็วางเครื่องสูบน้ำได้นะ หลังตูดแมคโครอะ ในจุดนั้น ไอเอาน้ำ เอาน้ำใน ในจุดนี้นี่ออกไปนู่น เผื่อเราจะได้ดินแบบดินแห้งบ้าง ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายนครับ มันก็รออีก ถึงผมคิดว่านายหน้าว่ารออีก สามสี่ วันครับ เผื่อเขามีงานจัดงานมันวิ่งไม่ได้ ตรงบ่อดินจุดนี้แมคโครก็ต้องชะงักก่อน รอก่อน รอก่อน ตรงนี้ก็เป็นคอกวัวของเจ้าของที่เขาเนาะ แต่ว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนก็น้ำในป่าข้าวก็ไม่มีหรอกครับ ไม่ ไม่มีน้ำ เพราะว่ามัน มันตกแบบแรงแล้วก็ปรอย สลับความแรงความ ความไม่แรงเนาะ สำหรับบ่อลูกนี้ก็ผมเองก็ได้มาติดต่อบ่อดินลูกนี้ให้เถ้าแก่เขาเนาะ ค่า เอ็ม ร้อย ค่ากาแฟก็ไม่ได้ครับ ก็เคยอยู่กับเขาเนาะ เราก็พอดีเรามีช่วงนี้เขาก็อยากได้บ่อใหญ่ด้วย เราก็มาติดต่อให้ เผื่อจะได้บ่อเลี้ยงปลาเนาะ เผื่อเขาเผื่อเรา เผื่อเราอยากได้เขาอาจสามารถช่วยเราได้ด้วย ลูกนี้ก็ เป็นคันห้วย ดินก็เป็นดินเหนียวครับ เป็นดินเหนียว แดดก็เริ่มออกแล้วอ่า แดดเริ่มออกแล้ว ก็ แต่ว่าไม่สามารถวิ่งไปลงงานได้ เพราะว่าอาจจะเจ้าภาพให้ หยุดชะงักไว้ก่อนเนาะ ก็ต้องรอละ น้ำห้วยก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย ฝั่งโน้นไม่ต้องพูดถึงครับฝั่ง ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ เพราะว่าเขาปลูกยูคาเนาะ เขาปลูกยูคามัน รถสัญจรไปมาลำบากมาก เขาปลูกยูคาเขาก็ว่าเป็นที่เขาเนาะ ยกให้หลวงเขาก็สามารถปลูกยูคาไว้ได้ แต่เพื่อนผมก็บอกว่า จะไปยื่นให้ไม่ให้ปลูกยูคา เผื่อเวลาเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยรถขนข้าวหรือว่า รถเกี่ยวอย่างเงี้ยไปไม่ได้ครับ ขนาดมีถนนหนทางเขาทำ คันคูไว้ให้วิ่งแล้วก็ไปไม่ได้เพราะว่า มันติดต้นยูคาเนี่ยครับ มันติดต้นยูคา มันก็เดินทางสัญจรไปมาก็ลำบากครับรถใหญ่เข้าไม่ได้ นี่ครับมีแต่ ยูคากำลังแตกขึ้นใหม่เนาะ กำลัง ต้นเล็กกำลังแตกขึ้นมาใหม่อีกเยอะ เป็นฝั่งห้วยถ้าเป็นไปได้ให้มันโล่งอย่างเงี้ยโล่งเหมือนที่เจ้าของที่ให้ขุดบ่อเนี่ยมันจะโล่ง มันจะโล่ง เนี่ย ยูคาก็ไม่ไม่มี ของแกแกจะให้เอาออกหมดน่ะยูคา บางครั้งมันก็ไม่ได้ปลูกหรอกเม็ดมันเกิดเนาะ เมล็ด ผมก็ ว่าบ่อดินลูกนี้ เจ้าของที่บอกว่าอยากได้ลึกอยากได้ทั้งใหญ่ทั้งลึกลึกเท่าไหร่ยิ่งดีแกว่า เพราะว่า แกอยาก ให้ทำให้มันสำเร็จเนาะผมมา ผมมาเอาดินบ่อนี้ได้เนี่ยเที่ยวเที่ยวที่สองละ รอบแรกขุดได้นิดเดียวแล้วก็ปล่อยของแกทิ้ง ดีนะรอบสองนี่แกยังให้ขุดต่อ แกก็อยากได้ให้มันให้ดินมันหมดแล้วก็แกจะได้ เลี้ยงปลา ที่แกต้องการเนาะ สำหรับคน วัยเกษียณแล้ว สำหรับบ่อลูกนี้ แกก็อยากได้สิ่งที่ แกต้องการเนาะอยากได้บ่อลึกบ่อใหญ่ แต่ว่ามันก็ไม่สวยหรอกครับ เพราะว่ามันต้องทำ ทำกั้นดินไว้ มันก็ไม่สวย บ่อมันไม่เสมอหรอก เพราะว่ากั้นน้ำไว้เนาะ ทำเป็นคันกั้นน้ำ ขุดไปเรื่อยๆแล้วกั้นน้ำไว้ ดินอยู่นี่ก็เหลือเยอะครับ เหลือเป็น พันกว่าเที่ยวนั่นแหละครับ สองพันหรือ นู่นแหละครับ ดินมัน แน่นครับ เลอะเยอะ ก็สรุปวันนี้ก็ มาดูบ่อดินก็เละเทะไม่สามารถทำการแสดงได้ แล้วก็ตรงที่ลงดินก็ห้ามไม่ให้วิ่งแล้ว เขาจะจัดงานแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มี มีอะไรมากมายครับ แค่มาชมบ่อดินมา ดูบ่อดิน บ่อลูกนี้คือผมต้องรับผิดชอบอะครับ ที่ผมคุย คุยกับ เจ้าของที่ไว้อะผมมาขอแกขุดเอาดินเนาะ ผมก็ต้องรับผิดชอบ แต่ว่ามันไม่สามารถที่ จะเอาคันน้ำตรงนี้ออกได้ก็แกว่าไม่เป็นไร แกว่า มันเป็น เป็นคันกั้นน้ำอย่างเงี้ย มันดูไม่สวยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ